นะครับผมคอปเปอร์แล้วก็พุทธชัยนะครับผมอ่านคำถามเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่านแล้วนะอ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวให้จินฮุกอ่านเลยครับ
อ๋อ ถ้าบัสเป็นไดโนเสาร์จะดำรามแบบไหน
คำครับ
มันไม่ได้วงกลมชัดๆ ว่าคือคอควายหรือดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
อ่า
คำคำคำราม
ก็ไม่ผิด
ใช่
เออจะคำรามแบบไหนครับ
คำราม
ถ้าอะไรนะคำถามคือถ้าเป็นไดโนเสาร์ถ้าบัสเป็นเป็นไดโนเสาร์จะคำรามแบบ
รถ
คำรามอ่า
ไหน จากใครเริ่มจากใครดี
จินวุคิมไหมครับ
อ่ะ
ผมว่า
โยนโยนกัน
ขอขอแบบสองแบบสองเวอร์ชันได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม
เอาแบบพี่คิมก่อน
เฮ้ย
อ่ะพี่คิมก่อนเอาพี่คิมก่อนนะ
อันนี้พันพันไหนเนี่ยจินวุกไดโนเสาร์พันไหน
พันธุ์เกาหลีไง
อ่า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 
อันนี้คือเอาแบบน้องคิม
อ่า
จิน
ใช่
ครับ
จัดไปครับ
เฮ้ย
ไดโนเสาร์พูดพูดพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไดโนเสาร์พูดอะไรอ่ะ เล่นเองเขินเองจินวุก
เสาร์พูดเป็นด้วยเหรอ เราพูดมามีอะไรครับ
ไดโนเสาร์พูดมามามีด้วยเหรอ
ก็ค่อยๆฝึกไง
กำลังฝึกอยู่ เป็นไดโนเสาร์ที่กำลังฝึกอยู่
ใช่ ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเอาละละเริ่มเริ่มเริ่มขู่พี่แล้วเริ่มขู่พี่แล้วอ่ะคอปเปอร์ครับ
ครับก็เปอร์เอาจริงเปอร์มีสองคนในในร่างเดียวนะจริงๆแล้ว จริงๆคือผมเฮ้ยผมเนี่ยช่วงนี้นี่มีคนเรียกผมอย่างนี้นะครับ เรียกพี่คอปกัน เออ
พี่พี่คอปเปอร์ครับ
พี่ขอ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเปอร์จะเอาแบบคำรามแบบเวอร์ชันพี่คอปกันแล้วกัน
อ่าแบบพี่คอปเปอร์ก่อน
เดี๋ยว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  ไอ้ไดโนเสาร์ใช่ไหม ตื่นหรือนอนอยู่
อันนี้ไม่ มันเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะขู่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการแบบ intro ก่อน
อ่า
ได้
Intro
เมื่อกี้แบบเท่ไปแล้ว
ครับเมื่อกี้แบบเท่ไปแล้ว
ขอ แบบเท่ไปแล้ว
โอเคได้ เมื่อกี้แบบเท่แล้ว
ขอขอขอแบบอีกแบบหนึ่งคือผมแบบทะเลาะกับเขาบ่อยคนเนี้ย ผมไม่ค่อยอยากให้เขาออกมาใช้ชีวิตด้านนอกเท่าไหร่
อ่าอ่า
คนนี้เขาเรียกว่าเขามีชื่อว่าเหมียวครับเหมียวเปอร์
อ๋อเหมียวเปอร์เหมียวเปอร์เหมียวเหมียวเปอร์
คือคุณคือเหมียวเปอร์ครับคอปเปอร์ครับ
ผมผมซ่อนร่างนี้อยู่เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูอ่ะผมจะคำรามแบบเหมียวเปอร์นะครับ
ครับ
มีเรื่องราวนะมีเรื่องราว
อ่ะพุทธชัยหนักใจไหมครับ
สู้
เครียดเลยครับ ไม่ต้องเครียด
สู้เขา
แต่ว่าแต่ว่าผมผมเชื่อว่าผมมีความรู้มาอะไรมาบอกทุกคนเดี๋ยวผมจะผมจะทำให้ดูก่อน
เออมีความรู้มาบอกทุกคนด้วย
เพิ่งรู้เลยผมเพิ่งรู้เลยครับ
ผมเพิ่งรู้เลย
อ่ะถ้าผมเป็นไดโนเสาร์ผมจะร้องว่า ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คน
ยังไงยังไง
คนก็คงงงใช่ไหมว่า
อ่าคนคงงง
เออโจทย์ไดโนเสาร์ทำไมถึงกระตากระตา
อ่า
ซึ่งก็คือไก่ แต่คือนะผมนั่งไถ TikTok ดูอยู่
ครับ
แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่าเนี่ยไก่ปัจจุบันเนี่ยได้สูญเสียพลังมันไปหมดแล้วแล้วเขาก็ทำแบบ
ครับ
POV ย้อนออกไปเมื่อร้อยล้านกว่าปีก่อน
อืม อ่า
เขาบอกว่าก่อนไก่จะมาเป็นไก่เนี่ย
อืม
ไก่เป็นไดโนเสาร์มาก่อนนะครับ
อ่า ครับผม
ผมว่ามันก็อาจจะจริงนะ เพราะว่าถ้าสังเกตจากขาสองข้างของมัน เพราะปกติไดโนเสาร์ตัวตัวพันธุ์ทีเร็กซ์อะครับ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เดินขาสองข้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วเป็นแบบว่าแบบขาขามันคล้ายๆทีเล็ก
เป็นตุเป็นตะเวอร์
ใช่ใช่ครับ ผมก็เลยนั่งนั่งดู TikTok นั้นทั้งคืนเลยแล้วผมก็แบบดูคลิปที่เกี่ยวข้องแบบไก่ไดโนเสาร์เนี่ยผมก็ดูไปเรื่อยๆ จนทุกทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้คำตอบเลยครับ
เอาไม่แต่จริงๆอ่ะพี่สรุปง่ายๆ จริง ๆ แล้วไดโนเสาร์เนี่ยไก่เป็นไดโนเสาร์อย่างเช่นไก่ไก่โอ๊กกับไก่อ้า
อ่า
จริง เพราะว่าพี่ไปดูมาเหมือนกันแล้วเขาบอกว่าไอชิ้นส่วนที่เขาทำอ่ะมันทำมาจากแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะซากฟอสซิลอ่ะแล้วมันต้องผ่านกระบวนการอะไรอย่างนี้มา
อ่า
ใช่แล้วก็ไก่เนี่ยก็ออกไข่ด้วยซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยตอนถ้าตอนเด็กๆผมดูนะ มันก็ออกไข่เหมือนกัน
เอาเหมือนกันเลย
ครับผมมาเจอกับสารคดีไดโนเสาร์นะครับวันนี้
มันไก่มันไข่เกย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 เนื้อไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไร
เอาไก่เอาไก่
โอ้
อะไรเนี่ย เอาแล้วเขาจะเอาแล้ว
คุณเอาหล่อเลยเหรอ คุณเอาแบบเอาเอาเอาขาวเลยเหรอ
เอาแบบ เอาดีเอาหล่อเลย
เอาไว้เลยเหรอ เอาไว้เหรอ
เอาสะอาดอะ
เฮ้ยได้ชัด โอ้โห เรา The Gram เอาไว้บอกเลย คือคือจัดเต็มเอาไว้ขนาดนี้มันก็ต้องใช้เวลาแต่งตัวหน่อยครับน้องเออ
อืม
งั้นพวกเราเนี่ย ไหนๆก็มาแล้วครับ ผมขอยึดเวทีตอบคำถามต่อได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับ ทำไมฮะ อ๋อได้ได้ได้
ตอนนี้เหมือนกับ battle ฮะ เดี๋ยวเราจะเราส่งน้องๆไปแบบว่า
เตรียมตัวก่อน
อ่า
อ่า
อ่าแท็กแท็กแท็กครับผม
สับสับมาสับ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 
ไปครับ
เย้ขอ
มา
ไปครับไป
เสียงให้น้องๆด้วยแล้ว
ไก่นะไก่
ผมเป็นทีมแบบธรรมะไงเสื้อสีขาว
ทีม
คุณอาธรรมฮะ
ขยับมาครับขยับมา โอเค เห็นแล้วใช่ไหมว่าเมื่อกี้ <laughs> มีการดึงตัวนะครับผม ก็คือเราจะมีคำถามจากแฟนๆนะอยู่ในกล่อง แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยหยิบ
อืม
ก็เอาง่ายๆเลยก็เป็น ก็เป็นฮาร์ดกับขุนพลเลยหยิบเลยแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันตอบก็คือเดี๋ยวคำถามหนึ่งคนตอบตอบตอบอ่าโอเคเป็นฮาร์ดเป็นขุนพลครับพร้อมไหมหยิบเลยหยิบเลย โอเค ตอนนี้อ่านคำถามนะครับ
โอเค
อ่านแล้วเนาะ
อ่านแล้ว
มาแล้วครับเรียบร้อย
อ่าโอเค งั้นเริ่มจากฝั่งฮาร์ดมาคริสแล้วก็พีมาสุครับ
คำถามคือ ใครเบียวแล้วหล่อสุด
ใครเบียวแล้วหล่อสุด
เฮ้ยคุณบอลพี่ว่าไม่ มัน
ไม่คือ
ฝั่งเราไม่ใช่คำถามนี้
อ๋อ
อ๋อ
ใครเบียวแล้วหล่อสุด
อันนี้เกือบเกือบได้
แต่รู้ว่าพี่ขุนเบียวสุด
เออใช่ อันนี้เกือบได้ อันนี้คือ
แล้ว
เบียวแล้ว
แล้วหล่อ
เหลือหล่อ
เฮ้ย ให้กันไม่ได้เหรอ
หยอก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 
อ่ะ งั้นเริ่มจากพิมพ์วสุแล้วกัน
ใครเบียวแล้วหล่อสุดแล้วผมว่าถ้าสมมติเบียวให้เบียวจริง ๆ นะ ผมว่าน่าจะเป็นเอเอเออผมว่าเขาแบบยืนเฉยๆเขาเอเอไม่ต้องพยายามอะครับผมนะแบบว่า <laughs> ไม่ต้องพยายามที่จะเบียวแล้วหล่อๆอะไรเงี้ยคือพิมพ์ไม่ได้เนี่ย
จริงขอถามหน่อยได้ไหมว่า สงสัยมานานแล้วคำว่าเบียวแปลว่าอะไร
พิมพ์ว่าต้องให้พี่ขุนอธิบาย เพราะว่าพิมพ์ก็อธิบายไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจะช่ำชองเรื่องความเรื่องการเบียวอะ
เบียวเบียวมัน feel แบบว่าสมมติน้องดูการ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วน้องน้องแบบว่าเฮ้ยชอบตัวละครนี้มากเลยแล้วน้องก็แบบพูดตามเขาทำตัวเหมือนเขาอะไรเงี้ยสมมติเอชอบดู
อ่ะ
Tom and Jerry ไหม
เอาละโยน
ได้ได้ได้
เออแล้วเอเอสมมติเอเป็นเจอรี่อย่างเงี้ยเอก็จิ๊ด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 อ่ะลองทำลองทำ
โยนละโยน
อ่ะ
เออเนี่ยอันนี้เขาเรียกเบียว feel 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 feel
เออ
ลองเรียน
เนี่ยเห็นไหมเอลองเบียวแล้วเมื่อกี้ก็หล่อ
feel นั้น
อ่า
หล่อผมคิดว่าสำหรับผมเอเบียวแล้วหล่อสุดถ้าผมทำนะสมมติผมอยากเป็นโงกุลอย่างเงี้ยอยากหัวเหลืองผมก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ ผมก็คงทำแล้วไม่หล่อเท่าเอใช่ไหมผมว่าเอเบียวแล้วหล่อสุด
อ่าครับผมอันนี้คือโยนโยนให้เอเล่นอีกที
โยนให้เอเลยหล่อสุด
อ่ะอ่ะ
อ่าครับผมอ่ามาคริส
โอ้โห อย่างนี้แล้วกันครับ ผมว่าฮาร์ทครับ
เออ
อ๋อใกล้เลย
หล่อที่สุดเหรอฮะหรือเบียวสุด
เบียวแล้วหล่อที่สุดครับ
แน่นอน
เบียวเนี่ย ยังไม่เคยเห็นแต่ว่าหล่อ ผมว่าฮาร์ท
เฮ้ยคือบอกว่าให้ฮาร์ทหล่อหล่อสุดในวง
ก็ได้ครับ
ไม่มีขัดจัดให้ตลอด
ที่เราพูดมาก็ไม่น่าดูมีอะไรน่าขัดนะครับ
หลักฐานก็เห็นอยู่ใช่ไหม
โทโท
เออโถปะโถเนี่ยหลักฐานก็เต็มตาพวกเราทุกคนเนี่ย
อืม
อ่ะครับผม
เอาตามผมใช่ไหม
ตาฮาร์ดแล้วตาฮาร์ดแล้วตาฮาร์ดแล้ว
อ่า ผมว่าภูเจ็ดเจ็ด
ใครนะ
ภูเจ็ดเจ็ด
อ่าพุทธชัย
ไม่ใช่
ใช่ คือเบียวแล้วหล่อสุดไหมไม่รู้ แต่เบียวแล้วผมชอบสุด
เออใช่ใช่จริง
เขาเบียวแล้วแบบ ถูกต้องอ่ะ แบบ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยอ่ะ
เขาทำถึง
ถึงถึงมาก
ก็ทำถึง
ทำเกินด้วยบางที
ไปครับ
อ่ะฝั่งผมมั่งนะฮะ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ฝั่งขุนพลกับเอเออยากตอบคำถามนี้ไหมครับ
อุ้ยได้ฮะ
อ่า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 พี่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 ให้
ใครเบียวแล้วหล่อที่สุดนะฮะ
ครับผม
คือถ้าลองลงมาจากผมเนี่ย ผมก็มีอีกคนหนึ่งฮะ ก็คือน้องเน็กซ์ครับผมคือคือเราเป็นแบบว่าอยู่บ้านด้วยกันก็จะแบบนั่งดูการ์ตูนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นเราเห็นเด็กเดี๋ยวนี้ชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็เลยแบบอันนี้อันนี้ตอบเป็นความรู้เฉยๆอย่าอย่าแบบคาดหวังอะไรคือ
อ่า
เห็นน้องเขาแบบว่าอ่านเหมือนเรียนญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างแบบว่าเฮ้ยอื้อหือมันแบบมันจะเอาให้สุดเลยอะแบบญี่ปุ่นก็ต้องเบียวให้สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน้องเน็กน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบเขาจะเอาสุดในด้านเบียว แต่หล่อไหมนี่ต้องถามผมอีกทีหนึ่งครับผม
อืม อืม อ่ะเอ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 
เรียกว่าแบบเรื่องความหล่ออะทุกคนใน BUS หล่อเท่ากัน
โอ้ยเอาใจพี่ไปเลยลูก
เขาเรียกว่าหลากหลายสไตล์
หลากหลายสไตล์แล้วแต่แล้วแต่แบบแล้วแต่สเปค
เออ
วิ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าแบบถ้าแบบว่าคำว่าเบียวที่พี่ขุนบอกเมื่อกี้เอว่าก็เป็นคอปเปอร์ครับ ผมก็อยากเป็นสไปเดอร์แมน
อ๋อได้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 อ่าโอเค แล้วคำถามเราคำถามเรา
ถามพวกเรานะฮะคือ
ครับผม
แนะนำอาหารที่ชอบหน่วยหน่อย
หน่อยหน่อยหน่อย
อยากลอก BUS1st 12 หัวใจ
อยากลอกคืออยากกินตาม
ก็คืออยากอยากแบบกินน้ำอ่ะ
อาหารนะฮะ
แนะนำอาหารหน่อย
กินอะไรดี
เออเอาเป็นน้ำดื่มได้ไหม
ดื่มเหรอ เนสเล่ น้ำดื่มนะนี่ตอบให้มันแบบ พี่อยากรู้อะ
เอาสุดเลยใช่ไหม
คือช่วงนี้แบบว่าแบบว่ารู้สึกง่วง
ง่วง
กลางวันน้อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
เพิ่งไปเจอมาอย่างหนึ่งที่แบบดีมาก
คืออะไรฮะ
คือมัทฉะ
มัทฉะ
ใช่
เฮ้ย
คือมัทฉะเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
จริง
ก็ลองไปลองไปกินดูนะ
อ๋อไอ้แนะนำมัทฉะนะฮะทุกคนโอ้
อ่า ครับผม ก็ลองไปกินดูอ่ะของคุณพล
ผมละฮะ เดี๋ยวนะอาหารเหรอ
อาหารเลย
ช่วงนี้
สมมุติจานเดียว
จานเดียว ช่วงนี้ชอบกินแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบยำหมูยอเหรอฮะ
อ่ะยำหมูยอ
ยำหมูผมชอบคือคนอีสานเขากินกันไหมฮะหมายถึงว่ายำหรือแบบพวกส้มตำอะไรกินไหมฮะกินใช่ไหมฮะคือผมบอกเลยนะ ผมเป็นเด็กกรุงที่ค่อนข้างชอบแบบอาหารเขาเรียกอะไรพวกส้มตำพวกแบบว่าลาบพวกแบบน้ำตกมากคือแบบว่า คือไม่รู้ว่าอยากอยากเกิดเป็นคนอีสานเผื่อจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปช่วยทำส้มตำกันนะ
เออ
แวะมาบ้านผม
ลอกได้ลอกได้ลอกได้น้องเขาบอกโพยแล้วนะครับผม
ลองได้ครับลองได้
อ่ะ ขอเสียงดังๆให้กับน้องๆด้วยแล้ว เราเชิญที่เหลือขึ้นมาดีกว่า
ว้าว come on come on โอ้คุณเอาสุดเลยฮะ คุณเอาสุดเลยใช่ไหม
ขยับมาเลยครับขยับมาเลย โดดเด่นเป็นสง่าเลย คือแบบว่าขาวออร่ามากหล่อไหม ชุดนี้ให้กี่คะแนน สุดยอดนะครับผมคือน้องเขาเปลี่ยนแบบอไว้คือจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะฮะว่าโชว์ของเรายังมีอีกแต่ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม ก่อนที่จะ.